ทีชาวบ้านนะครับไม่เป็นไรใครไม่มาโทรตามไม่เป็นไรถ้ามารออยู่ที่บ้านเดี๋ยวพวกเราจะทวงเงินให้เอง
พ่อแม่พี่น้อง ครับผมมีอย่างหนึ่งนะครับบึงหลังที่ไม่มาเพราะสาเหตุ หนึ่ง นายอำเภอไม่มาครับ นายอำเภอบึงหลังไม่ให้มาครับ มีผู้ใหญ่บ้านกำนัน ครับชี้เลย ทุกหมู่บ้านทุกคนห้วยแก้วผมเคยเห็นนะครับ เชื่อฟังมากกันไปนะครับ พวกเราอย่าไปเชื่อ
ต้องเป็นนิติบุคคลที่คือการรวมตัวไม่ใช่เฉพาะกิจแต่ตลอดชาติ ต่อไปนี้ ถ้าพี่น้องเดือดร้อน เนื้อเดือดร้อนใจในประเด็น
ได้ เพื่อพ้องเพื่อ
กูไม่มีเงินน่ะ จะทำอะไรกับกู โบนัสราชการแม่งได้ ทุก ปี วันนี้ปีนี้ตัดดีมั้ย
บริเวณหน้าสสนะครับจะเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ พลังของพวกเราครับ ถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ครับพลังบริสุทธิ์นะครับพลังแห่งความบริสุทธิ์เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาด้วยความเดือดร้อนของพวกเรา นะครับ ถือว่าเป็นพลังครับวันนี้เรามาร่วม
มาให้ความร่วมมือต่อสู้ขนาดเหมือนวันนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องนั่งอย่างสบายใจ วันนี้มาฟัง มาฟังที่มาแต่ละจุดแต่ละสถานที่แล้วก็ไว้ใจโชว์ลูกหลาน พี่น้อง ที่ก่อตัวกันขึ้น ตลอดอายุตะกอตั้งแต่วัยหนุ่ม ทำไมผมทำนา ผมไม่มีตังค์เลย ผมก็อยากกินสเต็กทีมงานนะครับและผู้ประสานงานหลักที่เราก่อตัวขึ้นวันนี้ นะครับก็ขออนุญาต อย่างแรกเลยหน้าตาหล่อๆทุกคน นะครับซึ่งประกอบไปด้วยสิบกว่าท่านนะครับผมมนูญมณีโชติครับบ้านอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสอง ตำบลบางลายครับ
ครับสวัสดีครับ ผมจิรวัฒน์ จันทร์จำรัดเกษตรกร ตำบลไทยน้ำครับ
สวัสดีครับพี่น้องกลุ่มคนทำนาทุกท่านนะครับ ผมนายชนะสอนในวินิต รองนายกโพธิ์ไทรงามนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิรัตตั้งถิ่นนะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งหมู่ที่สามตำบลโพธิ์ไทรงามครับเพื่อพี่น้องถึงไหนถึงกันครับ สวัสดีครับผมนายมนาโงตระกูลกลุ่มชาวนาตำบลโพธิ์ไทรงามครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมนายชาติจำพงศ์ครับกลุ่มชาวนาตำบลทนงครับ
ครับผมนายวุฒิพงศ์ป้อมทองครับกำนันตำบลท่าขมิ้นครับ
ครับ พี่น้องหมู่สี่อยู่ไหนครับ ครับผมชูชีพสิงห์นันท์ครับสมาชิกหมู่สี่ตำบลท่าน้ำครับ พี่น้องครับ วันนี้เราต้องสู้จนได้ความชัยชนะใช่ไหมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชาวหมู่สามอยู่ที่ไหนครับ ครับผมสุริยันกันปีครับ สมาชิกหมู่สามบ้านทุ่งทองครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมนายณรงค์อิงคำครับหมู่ที่หนึ่งโพธิ์ไทรงามอยู่ตรงไหนครับ โอ้เยอะมากนะครับวันนี้เราสู้กันเต็มที่ครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องเรามากันเยอะนะครับสู้เต็ม
ประกาศสิทธิ์จันทร์จำรัสทุกคนรู้จักดี เป็นผู้ประสานงานหลักนะครับไม่ใช่แกนนำนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ชาวบ้านอำเภอโพธิ์ทะเลแล้วก็บึงนาราและใกล้เคียงนะที่มา ทุกท่านมีโทรศัพท์ไหมครับ มีโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเดี๋ยวนี้ นำมวลชนมาถ้าไม่ได้ขอยุติ วันนี้คณะกรรมการที่อยู่บนนี้เป็นคณะกรรมการเจรจา รู้ไหมครับจะเจรจาใครบรรยงคนเดียวเท่านั้น มานะครับพี่น้องครับเชิญครับ
โดนตัดไฟไปแล้ว ขนาดใช้เครื่องเสียงมาเองนะ มาแล้วครับพูดเล่นพอดี เดี๋ยวใจเย็นนะครับพี่น้อง อีกสักแป๊บหนึ่ง มันมีเท่าไหร่ อยากจะรู้จริงๆจากผู้บริหารธกสขวัญใจชาวนาที่เคารพว่าเงินที่พาณิชย์จังหวัดหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณบรรยงใครโม้กันแน่ คุณไปทะเลาะกันเอง แล้วคุณมีหน้าที่มาเจรจาตรงนี้เราจะมีคณะเจรจาซึ่งพ่อแม่พี่น้องรับรองพวกเราเสร็จสิ้นภายใต้กลุ่ม
แล้วแต่ความชัดเจนไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว พี่น้องครับ แม้แต่วันนี้
พี่น้องที่เป็นแกนนำเราขอเชิญครับ พี่น้องที่เป็นแกนนำนะครับช่วยช่วยไปบอกให้มาตอนนี้เลยครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันจนกว่าน้ำจะมา
จะส่งนักข่าวมาเองครับ ไม่ต้องส่งมาเลยสถานียกมาเองเลยครับตอน
จะ คุยกันให้รู้เรื่องกันนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้การพูดคุยกันตรงนี้
งานจะไม่ใช้อภิสิทธิ์ใดๆครับอยู่ที่เสียงของพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักใช่ไหมครับ
ที่ ที่รับรับรับประทานอาหารอยู่ที่รับข้าวแล้วนะครับเดินออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าพี่น้องเราที่ยังยังไม่ได้ วันนี้ ไม่มีล้อเล่นแล้ว ไม่มีแล้ว พาณิชย์นะครับก็มาประกาศข่าวโคมโคมรัฐจะจ่ายเงินให้ภายในสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับคำตอบแบบนี้นะครับท่านก็สามารถจะให้คำตอบได้แต่ทำไมครับไม่มีคำตอบมานะ
ควรที่เรามีสิทธิ์ที่เราจะได้แต่ทำไม เราขายไปแล้วได้แต่ใบประท้วงใบกระดาษมาให้เราชื่นชม ทำไม พวกท่านทำอะไรกันอยู่พวกท่านเอาเงินของพวกเราไปทำอะไร พวกเราเดือดร้อนกันแค่ไหน ขอบคุณนะมันเป็นของของพวกเราเลยหรือยังไงณวันนี้ พวกเราทนได้ไหม ถามว่าพวกเรายอมไหม